สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง PLODNEE นะครับ วันนี้ก็จะมีข่าวสารมาอัปเดตให้ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมได้รับทราบกันอีกแล้วนะครับ เกี่ยวกับโครงการแจกเงินของรัฐบาลนะครับ ในโครงการเราชนะ ที่แจกเงินให้ประชาชนนะครับ คนละ สามพันห้าร้อย บาทเป็นเวลา สอง เดือนนะครับ เป็นจำนวนเงิน เจ็ดพัน บาทนั้นนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ และหากมีข้อสงสัยหรือแนะนำติชมช่องนะครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ มาดูความคืบหน้านะครับ ในการ ทบทวนสิทธิ์โครงการเราชนะของประชาชนนะครับ ผ่านเว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม นะครับ ตั้งแต่วันที่ แปด ถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ มีผู้ยื่นทบทวนสิทธิ์ทั้งสิ้นนะครับ ประมาณ ห้าแสนสี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยสี่สิบหก คนนะครับ และกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ หรือผู้ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ลงทะเบียนที่สาขาของธนาคารกรุงไทยนะครับ และจุดรับบริการลงทะเบียนนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ มีจำนวนผู้ลงทะเบียนแล้วนะครับ หกแสนห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบสาม คนนะครับ นางสาวกุลยานะครับ โฆษกกระทรวงการคลังกล่าวว่า ทั้งนี้ที่ผ่านมานะครับ กระทรวงการคลังพบว่ามีประชาชนหรือร้านค้าที่ใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์ ผิดวัตถุประสงค์นะครับ ของโครงการจึงได้ประสานขอความร่วมมือครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ในการติดตามตรวจสอบและดำเนินการทางกฎหมายนะครับ ในประเด็นดังกล่าวแล้วนะครับ หากตรวจสอบพบว่ามีการกระทำผิดเงื่อนไขจริง จะระงับการใช้งานแอปพลิเคชันถุงเงินของร้านค้านะครับ ตลอดจนระงับการจ่ายเงินให้กับร้านค้าทันทีนะครับ รวมถึงระงับการใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังด้วยนะครับ และจะดำเนินการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับ ก็อย่าใช้งานกันผิดวัตถุประสงค์กันนะครับ เดี๋ยวก็จะเดือดร้อนกันนะครับผม สำหรับผู้ที่ทบทวนสิทธิ์โครงการเราชนะผ่านเว็บไซต์เราชนะ ดอท คอม นะครับ ระหว่างวันที่ แปด ถึง ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับ ยกเว้นผู้ที่ยื่นทบทวนเกณฑ์นะครับ รายได้พึงประเมินไม่เกิน สามแสน บาทนะครับ ที่ต้องทำการยื่นภาษีเงินได้ส่วนบุคคลให้ทางสรรพากรแล้วนะครับ สามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้นะครับ ตั้งแต่วันที่ สี่ มีนาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ หากตรวจสอบแล้วนะครับ และได้รับสิทธิ์ในโครงการนะครับ กระทรวงการคลังนะครับ จะโอนเงินให้ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับ งวดแรกจำนวน ห้าพัน บาทเลยนะครับ และจะโอนเงินให้ทุกวันพฤหัสนะครับ ของสัปดาห์นะครับ สัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท จนกว่าจะครบวงเงิน เจ็ดพัน บาทนะครับ ก็ถือว่า ใครยื่นทบทวนสิทธิ์ในวันที่ แปดถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับ ก็จะได้เงินวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้นะครับ งวดแรกเลยนะครับ ห้าพัน บาทเลยนะครับ ก็เยอะอยู่นะครับ ห้าพัน บาท ส่วนผู้ที่ยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ ถึงวันที่ แปด มีนาคม สองห้าหกสี่ นะครับ รวมทั้งผู้ที่ยื่นทบทวนเรื่องเกณฑ์รายได้พึงประเมินไม่เกิน สามแสน บาทนะครับ สามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มีนาคมนะครับ และกระทรวงการคลังจะโอนเงินให้ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ ในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม รวมเป็นเงินงวดเดียวเลยนะครับ เจ็ดพัน บาทนะครับ กลุ่มนี้ก็ถือว่าได้เยอะสุดนะครับ แต่ได้ครั้งเดียวนะครับ เพราะว่าเป็นกลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับ ได้จำนวนก็ เจ็ดพัน บาทเลยนะครับ และสำหรับใครที่ลงทะเบียนและตรวจสอบสถานะแล้วไม่ไม่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัตินะครับ ท่านก็อย่าลืมไปขอยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับ ก็ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ถึง แปด มีนาคม สองห้าหกสี่ นี้นะครับ ก็ยื่นกันนะครับ เดี๋ยวจะพลาดรับเงิน เจ็ดพัน บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวสารอัปเดตล่าสุดนะครับ ของโครงการเราชนะ ที่ทางช่องได้นำมาแจ้งให้ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทราบนะครับ และหากมีความเคลื่อนไหวอะไรออกมานะครับ ทางช่องก็จะนำมาแจ้งให้ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทราบกันทันทีนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ